និយាយពងមន់និងពងទាទាំងអស់មានប៉ុណ្្នឹងឯង
ជាងមកផែកជាងពីរផែក
ចឹង
មីនេះជីនមែនហើយឲ្យមីណយអស់ប្រាំមួយ
ឲ្យពីកាល
ឲ្យដាំង
ឲ្យពីកាល
ឲ្យមួយថ្ងៃពីរ
ចាហើយអេឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំកំងខ្ញុំឲ្យធ្វើពងប្រៃចេះធ្វើដែរដូចថាខ្ញុំយកទាំងអស់ហ្នឹងណាដូចថាម៉ែលក់មកប្រទេសមួយរយហើយខ្ញុំខ្ញុំទិញខ្ញុំឲ្យម៉ែបីរយខ្ញុំឲ្យម៉ែធ្វើពងប្រៃប្រហែលថ្ងៃធ្វើហើយ
ចង់ដឹងធ្វើធូបមើលធូប
អេ
ធ្វើវាមិនអីវាមិន
ទិញគេអត់ឆ្ងាញ់ទេធ្វើខ្លួនឯងមកថាអញ្ចឹងម៉ែអាចចេះធ្វើពងប្រៃទេ
អត់ដែលធ្វើ
ចឹងតែពងប្រៃ
កាយយើងស៊ូវាត្រាំទាំងបែ
ពងប្រៃគេធ្វើពងទាទៅហី
យើងបើ
មិនបានចឹង
វាបែក
ចឹងហើយខៃយាមក
ខៃយាមកគឺខៃយាមក
ខៃយាមកគេធ្វើពងមន់ឯពងទា
អាខៃអាឡាយាមកនឹងខៃមកដូចមន់អញ្ចឹងវាមិនមែនយកស្អីទៅធ្វើស្អីបាន
អឺអាហ្នឹងគេត្រាំគេអីតា
បងវាសុទ្ធធ្វើ
ខៃយាមកហ្នឹងមកពីเมืองจีนเหรอ
ត្រាំបែត្រាំអីដូចគ្នា
ចឹង
មិនយកពងទាមកធ្វើខៃយ៉ាម៉ាទេខៃយ៉ាម៉ាគឺខៃយ៉ាម៉ា
យ៉ាងមិនខៃយាមក
គេមានក្បួនគេត្រាំ
ខៃខៃយ៉ា
ยายไข่ยามา
ហ៎
<laughs> ไอ้ต้นพูดชัดๆดิ
มีไข่ มีไข่ยามาได้วยเหรอยาย
น่า
ចុះអាស៊ីស៊ីលឿងលឿងហ្នឹងហ៎
เอ้าก็ยายพูดไข่ยามา
ស៊ីចម្ពូហ្នឹងហ៎
แล้วเขาเรียกไข่อะไรอ่ะ
ไข่เยี่ยวม้า
อ่า
ไข่ฉี่ม้า
อืมยูยูตะยูยูเต้า
ខៃយ៉ាបា
យូយូតអាតុនអាតុនបដៅរឿងនិយាយអត់ច្បាស់មិនថាខ្ញុំមិនថាម៉ែឯងមិនថាម៉ែវាទេ
ចាខៃយ៉ាបា
ฮะ
ខៃយ៉ាបា
ตรงนี้เมื่อกี้ตรงนี้ยายเรียกว่าไข่ไข่ยาบ้า
មាន មានខៃយ៉ាបា
ไข่ยาบ้า
មានទេមានខៃយ៉ាបាអត់
สวัสดีครับวันนี้วันศุกร์
អើយ
วันที่ ยี่สิบแปด เดือน หก ปี สองพันยี่สิบสี่ ตอนนี้เวลาน่าจะไม่เกิน สามโมงเช้านะครับ วันนี้หลานไม่ไปโรงเรียนครับ ไม่มีชุด ลูกเสือครับไปซื้อมาแล้วครับหมด เจ็ดร้อยกว่าบาท ไอ้ได้เข็มขัดกับหมวกมา นี่ครับอยู่ในถุงนี่ครับ แทนแทนแทน แล้วเสื้อกับกางเกงกำลังปักชื่ออยู่ครับ แทนแทนแทน
บ้า
บาลายความสุขของลุงนิด มึงอาจจะดูว่าบ้า แต่เวลากูถ่ายแล้วกูมีความสุข ถ่ายแล้วกูเก็บไว้ดูคนเดียวไง ก็บอกเดี๋ยวเก็บดูตอนแก่เอาแล้วตอนนี้ไม่แก่เหรอ ตอนนี้ยังครับตอนนี้สี่สิบเอ็ดครับตอนแก่อายุแปดสิบนู่น ไอ้นี่ไอ้เราก็ไม่กล้านอนเนาะ นั่งรอตำรวจตำรวจบอกว่า จะมาถ่ายรูป ไอ้ ไอ้ที่ยางหมูที่หายไปครึ่งนึงอ่ะ เขาบอกมาเช้าเช้าประมาณแปดโมงสามเอ้ยประมาณแปดโมงเช้าเก้าโมงเช้าอ่ะ
មកហើយ
ใช่
ហើយអី
ไอ้เราก็นึกในใจนะเออเห็นเขาพูดจริงจังอ่ะแต่ ความคิดสองไอ้นี่ไอ้นี่เราพูดแบบส่วนตัวนะ เขาพูดแบบจริงจังอ่ะ แต่ความคิดส่วนส่วนตัวของเรานะ มันก็งานงั้นอ่ะมันเอาง่ายๆไม่ใช่เรื่องของเขาอ่ะ เขาไม่สนใจหรอก เวลาไปแจ้งก็จด จดบันทึกแล้วก็ข่าวค้อน เวลาพูดไปพูดมาเขาบอกว่าทำตามหน้าที่
เจอกูแน่
แต่ดูแล้ว ไม่ค่อยสนใจแล้วไอ้นี่เราพูดความรู้สึกของเรานะ ก็เหมือนวันนั้นอ่ะแจงมามาสี่คนสักพักมาอีกสองคน มอไซค์สามคันหกคน
พ่อง
มันก็ไม่ได้ไปจับไปอะไรหรอกมันก็แนะนำ มันก็แนะนำเราไอ้มันก็แนะนำไอ้คนที่เสียหาย แนะนำอย่างนี้แนะนำอย่างงู้นแต่เขาพูดก็มีเหตุผลนะ ทำอะไรก็ต้องมีหลักฐาน ถ้าตำรวจจับไปศาล
ขอให้ได้เจอ
ถามหาหลักฐานก็พออยู่ดีเออมันก็จริงอ่ะ
គេចេះចាប់ទុកអត់ប្រយោជន៍អី
มันงั้นนะ
បាន លុយ
แต่ดูแล้วเหมือนที่เราคิดเลยอ่ะ
ចាប់ ឡើងបានលុយចេះគេមកហើយ
บางคนนี่ตั้งหน้าตั้งตารอเลยเออเดี๋ยวเขาจะมาถ่ายรูปนะ เดี๋ยวเขาจะมาเดินคดีให้นะ มันไม่ใช่เหมือนใน YouTube นะเว้ย <laughs> ความคิดส่วนตัวของเราอ่ะเหมือนความคิดส่วนตัวของเราเลย จะไม่สนใจอะไร นี่เราไม่ได้ว่าเขานะ ไม่ใช่เรื่องของมัน อันนี้เราเรารอประมาณชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ย ตั้งหน้าตั้งตารอ
เองมือเฮา ดูเฮาด้วย ก็เกิดนอนเลยแต่บีเออครับ ดูเฮา
แต่เราไม่ได้ตั้งตาตั้งตั้งหน้าตั้งตารอหรอกเพราะว่าเราไม่รู้จะไปไหน เราซื้อแอมลอยมาแล้วสองขวด น้ำลิ้นจีอัดลมมาขวดหนึ่งยี่สิบสองบาท น้ำส้ม ยี่ยี่สิบสามบาท น้ำแข็งสิบบาท ปากกาสิบบาทหมดไปแล้วแปดสิบเรากะว่าจะซื้อทีเดียวจบเลยไม่ต้องไปไหนไง เพราะว่าเราไม่อยากออกไปไหนไงไม่รู้จะไปไหนอ่ะ เพื่อนผงก็ เราไม่เหมือนมาก่อนแล้วไม่ได้กินเบียร์กินเหล้ามาเหมือนมาก่อนแล้ว แล้วไปแล้วก็ ไม่มันไม่มีอะไรดีอ่ะมันมีแต่เดิมเดิมแบบว่า ไอ้ความสัมพันธ์นี่มันหมดกันแล้วอ่ะ เออต่างคนต่างมีเมียมีลูกเขาก็หลักเมียเขาหลักลูกเขาเขาก็สนใจลูกเมียเขาเขาไม่ได้มาสนใจอะไรเรา เออแต่ถ้าเราซื้อให้เขากินนี่เขาก็กิน คุยไปคุยมาเอ้ยกูเมาละ กูเมาละพอละ เมียกูโทรมาตามละบางคนนะ เดินไปเดินมา เราซื้อมาอีกสามขวดมันก็นั่งแดกต่อ อันนี้ส่วนส่วนใหญ่นะครับ บางคนบอกพอละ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 เดี๋ยว ไป จัด ไปช่วยเมียจัดผักจัดจัดร้านไม่ได้ ไอ้เฮียคุยไปคุยมาซื้อมาอีกมันก็นั่งอีกแต่ตังมันไม่ออก แต่ละคนนี่คุยเก่งชิบหายเลย
ขอเอ้ยเลยมาจับแล้ว
รู้ทุกเรื่องอ่ะ ไอ้นี่แบบว่าเรา เราถ่ายคลิปแล้วเราเออเรามาคือเรา เรานอนแล้วมันมันเหมือนแบบสมองเราย้อนอ่ะเออคิดไปคิดมาโอ้เนาะ มันไปคิดถึงจุดนั้นได้ไง เมื่อคืนสั่นอ่ะประมาณเที่ยงสี่ห้าสั่นเลย สั่นประมาณชั่วโมงหนึ่งทีนี้เราปิดพัดลมแล้วเราใส่เสื้ออาดิดาสสีดำเสื้อกันหนาวอ่ะเออสักพักดีขึ้นเว้ยเออยาที่เขาให้มานั้นดีขึ้น อันนี้เราก็นั่งเล่นกับแม่ครับเราไม่ได้ นั่งตั้งหน้าตั้งตา รอตำรวจนะครับ เรา คิดในใจอยู่แล้ว เขาไม่ได้มาจริงจังอะไรกับเราหรอก ความคิดส่วนตัวนะครับแต่เขาพูดเหมือนจริงจังเขาบอกจะมา มาถ่ายมาถ่ายรูป ทำเป็นหลักฐานแต่เราไม่เชื่อหรอก มันไม่ใช่เรื่องอะไรของของมัน มันจะไปสนใจทำพี่อะไร
สำคัญ มันสำคัญ
อืมมันไม่ใช่สำคัญไง อ่างั้นแค่นี้นะครับ สอนไหมเตา โรงพักเหรอ แต่เราจูบ จูบแต่เราเพลิงเวียมันได้ กุยยูยูเต้า ยอมไปเคลียร์จุบไร ยอมดาวใจเมา ยอมก็เลยขาต้นกี่กี่ใจกราว ยอมก็ดาวมายอมหาว่าต้น อาต้นอาต้นเวีย ไปเธอเพลงเชลอ
เราเอง
อืมดูใช้ยืนมันทะเลาะตลอดนั่งเหรอไปชงอเลยเหรอ ให้มันสตุ ยอมดาวเต่า ดาวเต่ายอมกันเนี่ยทั้งไงมาเถอะ ไอ้ดาวมา เอ๊ะยอมมาใจ เรื่องอ่าประดับอ่างใส่จรูกนั่นเวีย เวียบาด เวียดอมอยู่ตัวเปียกระดาแล้วเปียกระดาไม่ไม่เป็นมันอยู่ตัวตรงอ๋อเวียเลิกก็รวย
วินรู้ยี่เวงว่าอยู่
นั่นไงไอ้เราไปจึงต้องมีกระป๋อ គេចង់ស្ដាប់គេថានិយាយថៃមកគេស្ដាប់ដែរហើយជួបជួបអីជួបនិមន្តហ្នឹងហ៎មានអីស្អាតបាតតើម៉ែកូនពីរធ្វើច្រមុះតែចាស់ដល់ចាស់ជាងនេះទៀតម៉ែឃើញខ្ញុំញឹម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 គេគេស្គាល់យើងតែយើងអត់ស្គាល់គេម៉ែកូនពីរចាស់សនេះថាក្មេងទេចាស់ជាងនេះផង
ស្គមចាស់
អឺតែសួរស្អាតទេក្រាន់បើដែរតាតែឃើញអាម៉ៅនេះញឹមញឹមដែរហ្នឹងណាអញ្ចឹងហើយមកសល់វិញអារម្មណ៍ល្អអារម្មណ៍ល្អត្រង់ហ្នឹងឯងបានមកផ្ទះវិញមានកម្លាំងសើចបាន
ទី
ហ្នឹងហើយដូចថាយើងជួបមេ <laughs> ដូចថាដូចថាឆ្កែឈ្មោលវាជួបឆ្កែមេហើយតាណាយាយ
ចាំបាច់យកមកខាងបន្លែ
ចាំខ្ញុំនោះនៅទៅនោះ
ណា
ឈប់ខ្ញុំមើលឲ្យចឹងប៉ុណ្ណឹងបានណា
ดำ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 